ข้อ 5อันนี้เป็นเกี่ยวกับเงินตรานะจ๊ะ วันทามี แบงค์ 1,000 บาท 3 ใบ แล้วก็แบงค์500 2 ใบ เขาถามว่าถ้าวันทาเนี่ยสุ่มหยิบ ขึ้นมา 2 ฉบับพร้อมกัน สนใจมูลค่ารวมกันต้องมากกว่า 1,200 บาท เขาถามว่าเท่ากับเท่าไหร่ นะคะ โอเค เดี๋ยวพี่ปั้นวาด รูปภาพน้อยๆให้น้องดูก่อน 1,000 บาทมีทั้งหมด 3 ฉบับ แล้วก็ 500 นะคะ มีอีก 2 ฉบับแบบนี้ นะคะ ทีนี้ว่า เราหา NS ก่อน sample space นะคะว่ามีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ มีทั้งหมด 5 ฉบับค่ะ แต่เวลาเลือกพร้อมกัน 2 ฉบับก็จะเป็น 5 เลือก 2 นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น 5 แฟก หารด้วย 2 แฟกแล้วก็ 3 แฟกอันนี้ factorial นะคะ5 แฟกตัด 3 แฟกก็จะเป็น 5 คูณ 4 นะคะ หารด้วย 2 อันนี้น้องได้ 10 วิธี สำหรับ NS นะคะ นี่นะจ๊ะ ก้อน NS อ่ะได้ 10 วิธีละ ทีนี้หา NE หา NE NE เขาบอกว่าเขาสนใจ NE นะคะ สนใจมูลค่ารวมกันมากกว่า 1,200 บาทนะคะ ก็คือว่าให้น้องเนี่ยเอาทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ คิดเคสทั้งหมดก็คือ NS นะคะ ลบด้วย มูลค่าน้อยกว่า 1,200 มูลค่าน้อยกว่า 1,200 แบบนี้นะคะ ทีนี้ไอ้มูลค่าที่น้อยกว่า 1,200 อ่ะ ถ้าน้องๆตามดูอ่ะ ก็จะมีแค่กรณีเนี้ย ถ้าหยิบ 502 ใบนะคะ ก็จะได้แค่ 1,000 บาท อันนี้มีเคสเดียว เพราะว่าถ้าหยิบ 1,000 กับหยิบแบงค์500 อันนี้เราจะได้ 1,500 ซึ่งเข้ากรณีมากกว่า 1,200 แน่นอนนะคะ เราก็จะได้เท่ากับ 10 ลบ 1 นะคะ ก็จะเป็นเลข 9 อันนี้เขาถามหาความน่าจะเป็นก็คือหา PE นั่นเองนะคะ PE ก็จะเป็น NE ค่ะ ส่วนด้วย NS แบบนี้ ก็คือ 9 ส่วน 10 หนูจะได้ 0.9 เป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ